ครับสวัสดีครับก็วันนี้อีกวันหนึ่ง เป็นวันหยุด ก็มีเวลาที่จะ มาออกกำลังกาย และ อีกจุดประสงค์หนึ่งก็ ทำคลิปสมุนไพรนะครับ สมุนไพรในป่าในป่านี้นะครับ มีมากมายนะครับ ก็ เลือกทำทั้งปี ทำคลิปทั้งปี ก็คงยังไม่หมด ยิ่งช่วงฤดูฝนนี่ก็ จะมีต้นไม้ มากมายนะครับที่ตามฤดูกาล พอหลังฝนก็ จะแห้งเหี่ยวนะครับก็มีอายุของมันสามเดือนสองเดือนนะครับ รอบฝนใหม่ก็จะมีอีกก็ประเภท สมุนไพร ที่มีอายุสั้นนะครับวันนี้จะไปดูสมุนไพร ที่เห็นมานานแล้ว และเป็นหนึ่งในของ ยาห้ารากนะครับ เดี๋ยวติดตามชมครับจะไปพาดูลักษณะต้น ผลใบนะครับ ถ้าไปเจอที่ไหนก็สามารถที่จะนำไปใช้ ประโยชน์ได้นะครับทั้งเป็นยาเดี่ยวทั้งเป็นยาในกลุ่มห้ารากนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมครับต่อว่าจะไปดูต้น อ่า สมุนไพรอะไรนะครับ มาถึงแล้วต้นที่จะทำเป็นยาห้ารากนะครับ นะครับดูต้นนี้มีมีลูกเหมือนต้นข้างนอกเลย ลูกใบนะครับนี่ ต้นคนทานะครับเฉลยคือต้นคนทา นะครับเป็นพุ่มเลย อันนี้ก็จะเห็นลำต้น ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะดูลำต้นว่าเป็นลักษณะอย่างไร นะครับนี่ตามกิ่งก้านก็จะมีหนาม ลูก ไปดูลำต้นครับ เดี๋ยวจะไปดูลำต้นนั่นอันข้างในครับนู่นต้นนั้นครับ ข้างล่างนี้ก็จะมี ต้นเล็กต้นน้อยนะครับนี่ ขึ้นรอบต้น นะครับ สามารถจะไปขยายพันธุ์ได้เลยนี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะครับ เดี๋ยวไปดู ลำต้นใกล้ๆ นะครับต้องแหวกดงนิดนึง อืม นี่นะครับ ลำต้น ก็จะมีหนาม ขึ้นรอบนะครับ ดูลักษณะฮะหนามเป็นพุ่มอันนี้พุ่มเลยฮะ ต้นนี้เดี๋ยวหน้าแล้งก็จะมาขอรากเขา เก็บไปทำยาห้าราก ก็ได้เกือบครบแล้วแต่ว่าต้องรอเก็บเดี๋ยวหน้า หน้าแล้งๆนะครับ ฤดูแล้งอันนี้ช่วงฤดูฝนก็ยัง ราก รากคงต้องขุดมีหลายต้นครับป่านี้เยอะเป็นดงแต่บางป่าก็จะไม่เจอเลย ดูลักษณะอีกทีนะครับ ดูลักษณะอีกทีหนึ่งมันก็จะไม่เหมือนใครนะครับหนามรอบต้น นะครับหนามดูลักษณะหนาม รอบต้นนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านสรรพคุณ ในด้านสรรพคุณของสมุนไพรมีมากมายนะครับ ต้นเป็นยาฟอกโลหิต ช่วยขับโลหิต คือรากนะครับใช้ราก เปลือกหรือรากมีรสเฟื่อนใช้ต้มกินเป็นยาแก้ไข้รักษาอาการไข้ นะครับไข้เหนือไข้จับสัน ไข้ตักกศิลาไข้พิษไข้กาฬ ดับหัวพิษ ดับหัวไข้นะครับ กระทุ้งพิษไข้ ต้น ยังช่วย ในการแก้กระหายน้ำนะครับ ช่วยอาการแก้ร้อนใน รากใช้แก้ตาเจ็บเปลือกนำมาทุบ และอมช่วยอาการปวดฟันนะครับเป็นยาขับลม ต้น ใช้เป็นยาในการแก้ ท้องเสียนะครับ ก็เป็นหนึ่งในของกลุ่มยาห้ารากนะครับ ก็ส่วนที่ใช้ก็จะเป็นราก นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังเอาไปทำ สีฟันนะครับ ก็โดยหากิ่งเล็กๆนะครับ มาเหลาเหลาเหลาให้บางแล้วก็ทุบปลายเป็นยาสีฟันใช้ถวายพระ นะครับ พระท่านสมัยก่อนท่านก็จะใช้ ตรงนี้นะครับ พอบอกแล้วสรรพคุณมันก็ช่วยในการ แก้ปวดฟันได้นะครับก็ถือว่าเป็นยาช่วยในการแก้ ปวดฟันของคนสมัยโบราณที่ครับที่ไม่มียาสีฟันนะครับ ก็เป็นสรรพคุณดีๆนะครับที่ สืบเสาะแสวงมาให้ได้รับฟังรับชมนะครับ ก็จำกันไว้นะครับต้นลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ การใช้สมุนไพรก็ควรศึกษาให้ละเอียดนะครับสำหรับผมนั่นก็เป็นผู้ที่สืบทอดเอ่อเป็นผู้ที่อยู่ในแหล่ง ของมีสมุนไพรก็ ถ่ายคลิปให้ชม นะครับให้ชมแล้วก็ไปศึกษาต่อว่าใช้ประโยชน์อย่างไรส่วนใดใช้ประโยชน์อย่างไรรักษาอะไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ